เรื่องของ พ่อกับแม่ของมาสุรีนั้น
อืม
ว่าเป็นใครมาจากไหน
อืม
นะครับในมาเลเองนั้น มันก็มีหลายสายเหมือนกัน แต่ว่าที่นี่ตำนานที่เขียนโดยวันอิสมาแอนวันฮานาเปียนั้น ซึ่งเป็นตำนานที่เขาใช้ในการอบรมไกด์มาเลนั้นเขาบอกว่าพ่อของมาสุรีนั้น เป็นคนเทมาจากฝั่ง
โจรสลัดขออนุญาตรายงานตัวครับ วันนี้เรามาเจาะลึกในเรื่องราวของมัสสุรีนะครับ หลังที่ผมได้ทำคลิปไปให้ท่านได้ดูกันรอบที่แล้วนะครับ ก็มี feedback ตอบกลับมาเยอะแยะมากมาย วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาวิเคราะห์กันดูนะครับ ว่าในรายละเอียดเรื่องราวของการเล่ามัสสุรีนะครับ ในแบบฉบับของ คนมาเลเซียนะครับ ว่าเป็นอย่างไร อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเจอกับ คนที่เป็นมัคคุเทศก์ด้วย แล้วก็คร่ำวอดกับวงการ แล้วก็ได้มีโอกาสศึกษาที่ประเทศมาเลเซีย นะครับ วันนี้ พูดคุยและก็เจาะลึกรายละเอียดว่ามีความเหมือนและมีความต่างกันยังไงกับเรื่องเล่าภายในประเทศไทยเรา รายละเอียดเป็นยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกัน
เรื่องของ พ่อกับแม่ของมาสุรีนั้น
อืม
ว่าเป็นใครมาจากไหน
อืม
นะครับในมาเลเองนั้น มันก็มีหลายสายเหมือนกัน แต่ว่าที่นี่ตำนานที่เขียนโดยวันอิสมาแอนวันฮานาเปียนั้น ซึ่งเป็นตำนานที่เขาใช้ในการอบรมไกด์มาเลนั้นเขาบอกว่าพ่อของมาสุรีนั้น เป็นคนเทมาจากฝั่งสยาม
อืม
นะครับ ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนมาลายูเป็นคนในฝั่งสยามไปค้าขายที่ลังกาวี
อืม อืม
แล้วทีนี้ก็ ด้วยความชอบ เท คนลังกาวีนั้นเป็นคนเท มีน้ำใจ เพราะว่าแกตอนไปค้าขายนั้นของเวลาแกขายไม่หมดนั้นแกก็จะฝากไว้ที่นั้นฝากไว้ที่ลังกาวีถึงทีนี้พอลบมาก็ ของยังอยู่ครบสภาพเดิมแกก็เลยมีรู้สึกว่ามีความประทับใจรู้สึกว่าลังกาวีมันน่าอยู่สุดท้ายก็ได้แต่งงานกับลูกสาวบ้านนั้นซึ่งก็คือหมาของมาสุรีแหละ
ครับ
ถึงทีนี้ก็สุดท้ายก็ทำโกก็แต่งงานแล้วก็มีลูกก็คือมาสุรี แล้วก็เขาบอกว่ามาสุรีนั้นตอนเด็กนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มาสุรี ร้องร้องแบบไม่หยุดเลยถึงทีนี้เขาก็เลยเชิญ
อืม
เป็นประมาณตัวอิหมัมเลยเนาะ
อืม
ตัวอิหมัมนั้นก็ให้มาช่วย ดูอาหรือว่าช่วยขอพรให้นั้นว่า ให้มาสุรีนั้นหยุดร้องเขาก็ทำ มันก็มีพิธีการของเขาเลยเนาะถึงทีนี้แกก็หลังจากนั้นมาสุรีก็หยุดร้องแล้วก็แกก็มอบกริดเล่มหนึ่งไว้ให้ หลังจากนั้นก็เป็นกริดเต มันก็กลายเป็นกริดประจำบ้านของมาสุรีไปเลย ครับอันนั้นก็คือมาสุรีในวัยเด็กนั้นก็เหมือนกันนั่นแหละก็เทเข้าลาวๆกันอยู่ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง เรื่องจุดแตกต่างอีกเรื่องหนึ่งก็คือ คนที่มัสสุรีแต่งงานด้วยแต่ว่าคนที่มัสสุรีแต่งงานด้วยนั้นเป็นใครเพราะว่าถ้าเป็นไกด์ ที่ไกด์ไทยนั้นที่ลาวอยู่ในลังกาวีนั้น บางคนก็บอกว่าเป็น เจ้าผู้ครองนครลังกาวี
อืม
อ่าซึ่งคำว่าเจ้าผู้ครองนครลังกาวีนี่เรื่องนี้นั้นแต่ผมจะไม่ใช้คำนี้เพราะว่ามันขัดกับประวัติศาสตร์ลังกาวีนั้นในอดีตสถานะปัจจุบันนั้นมันเป็นอำเภอหนึ่งของกะดาแต่ว่าในอดีตนั้นมันก็เป็นแค่ตำบลหนึ่งของกะดาแต่ว่าคนที่ปกครองลังกาวีในยุคนั้นนั่นก็คือดาโตสรีเปอร์กรมาจายาแล้วก็เป็นตำแหน่งที่ทางสุลต่านของรัฐกะดานั้นแต่งตั้งให้มาปกครองลังกาวีซึ่งผู้ชายคนนี้ก็ชื่อว่าวันยะยาแล้วแกก็มีน้องชายอยู่คนหนึ่งก็คือ วันดารุสวันดารุสนี่ภาษามาลายูเขาเรียกวันดารุสนี่เป็นปาลาวันปาลาวันก็คือเป็นนักรบแล้วเนาะ
โอ้
อ่าเป็นปาลาวัน
เออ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 เป็นตำแหน่งอยู่ปะละวันเนี่ย
อ่าเป็นนักรบ เป็นปาลาวันนั้นมันชายเรียกนักรบกับนักรบนั่นคือปาลาวัน
อืม
อ่าถึงก็ มาซูรีนะจริงๆแล้วก็คือแต่งงานกับวันดารุสวันดารุสนี่ไม่ใช่เจ้าผู้ครองนครนั้นเนาะอ่าเป็นน้องชายของดาโตสรีเบอร์กรมาจายา
อืม
ครับถึงที่นี้ก็ทางโกก็แต่งงานกันแล้วทีนี้หลังจากนั้นมันก็เกิดสงคราม
อืม
สงครามในยุคนั้นนั้น ถ้าย้อนกลับไปแล้วในประวัติศาสตร์นั้นมันก็จะเป็นสงครามที่เกิดขึ้นระหว่าง ยุคที่ตนกูปะเงรัน
อืม
ผู้ครองอาณาจักรกะดานั้น เกิดอะไรนะภาษาไทยเขาเรียกว่าเกิดการตั้งตนกระด้างกระเดื่องเนาะแข่งเมืองที่นี่ทางสยามนั้นก็ส่งกองทัพของเจ้าพญานครยุคนั้นก็เจ้าพญานครน้อยแล้วเนาะสาวาใช่ไหม
อืม เออเออ
นะครับก็ส่งมาตีกระดาเขาก็เลยทางกระดานี่ ก็เลยเกณฑ์คนจาก เกณฑ์หมดแล้วเนาะตอนนั้นลังกาวีถึงที่นี่วันดารุสนั้นในฐานะที่ตัวเองก็ถือว่าเป็น เป็นแม่ทัพแล้วเนาะ ก็เลยของลังกาวีนั้นก็เลยต้องเอากำลัง ของลังกาวีนั้นขึ้นไปช่วยสู้ศึกสยาม หลังจากเทวันดารุสนั้นพอไปรอบนั้นทีนี้มันก็เกิดเรื่องขึ้น เพราะว่ามาซูรีนั้นเป็นคนเท เขาบอกเป็นผู้หญิงสวยมากแล้วเนาะถึงทีนี้มันก็มีความอิจฉาริษยา
อืม
กันในกลุ่มของผู้หญิงนั้น สุดท้ายมาซูรีนั้น ก็ โทรกล่าวหาว่าเป็นชูมีคบคบชู้สู่ชายทีนี้แต่ตำนานที่เขาลากันนั้นมันก็มีซ่องแบบแล้ว
อืม
ก็คือสายรายงานนึงนั้นบอกว่าคนที่มาซูรีคบชู้ด้วยก็คือ พ่อค้าชาวอินโดนีเซียที่ไปค้าขายแล้วก็ทีนี้ระหว่างที่ล่องเรือไปค้าขายนั้นเรือเขาแตกแล้วก็มาขึ้นฝั่งที่ลังกาวีก็กระเสือกกระสนจนมาพบกับมัสสุรีแล้วก็ได้ข้อความช่วยเหลือไอ้นั่นก็คือสายหนึ่งแล้วอีกสายหนึ่งนั้นบอกว่า คนที่โทรกล่าวหาว่าเป็นชู้กับมัสสุรีนั่นก็คือเป็นคนสนิทของวันดารุสที่วันดารุสให้ อยู่คอยดูแลมัสสุรีและให้เหมือนเป็นบอดี้การ์ดของมัสสุรีนะแต่ว่าสุดท้ายก็คือมัสสุรีก็ถูกใส่ร้ายว่าคบชู้สู่ชายทีนี้ก็ เอ่อ โทษในยุคนั้นนั้นผู้หญิงที่คบชู้นั้นเขาก็เลยให้ประหารชีวิตมัสสุรีนี่ถูกตัดสินให้ประหารชีวิต คนที่ตัดสินให้ประหารก็คือดาโตสรีเปอร์กรมาจายาซึ่งก็เป็นพี่ชายของวันนารุสนั่นแหละแต่ว่าทีนี้คือวันยายานี่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อเมียเนาะคนที่กล่าวหาแต่นักที่สุดเลยที่ทำให้วันยายาต้องออกประกาศให้ประหารมัสสุรีนั่นก็คือ ภรรยาของแกเองนั่นแหละกริดที่ใช้ในการประหารมัสสุรีนั้นมันก็มีสองสายรายงานแล้วสายรายงานหนึ่งบอกว่าถ้าเกิดว่าตามเรื่องราวนั้นที่เขาเล่าอยู่ที่เกาะลังกาวีนั้น ในเทเทสุสานมัสสุรีเลยนั้นเขาจะใช้คำว่าเพียงกิจแห่งราชวงศ์จึงจักได้ชีวิตนางแต่ว่าจริงๆแล้วนั้น เทคนลังกาวีเขาว่านั้นมันไม่ใช่กริดของราชวงศ์เพราะว่าลังกาวีมันไม่มีราชวงศ์อยู่แล้วแต่ว่ากริดเทใช้ในการประหารมัสสุรีนั่นก็คือกริดเท อิหมัมเคยให้ไว้นั้นเทกลายเป็นกริดประจำบ้านของมัสสุรีนั่นแหละ
อ๋อกริดแต่ว่ามัสยิดโรงนั่นนะเนาะ
อ่า ใช่กริดตอนที่เขาให้ตอนที่มัสสุรีรองนั้นกริดเล่มนั้นแหละเทใช้มาประหารมัสสุรี ครับอันนั้นก็คือเรื่องที่มันมีความแตกต่างกันนะเนาะ
อืม
อืมถึงที่นี้หลังจากที่ มัสสุรีถูกประหารแล้วนั้นกองทัพของกระดานั้น ก็ไม่อาจที่จะต้านทานกำลังของเจ้าพญานครก็ถูกเจ้าพญานครตีจนแตกพอวันดารุสก็ลบมาเทลังกาวีพอมารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ ภรรยาตัวเองนั้นก็รับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นก็เลยเอาโลกนั้นคือวันฮากิมนั้นพาไปโยสยาม
อืม
ถึงที่นี้ตอนที่อพยพไปนั้น เขาบอกว่าอพยพไปสยามหรอแต่ไม่ได้บอกว่าไปไหนนะ
อืม
อ่าไม่ได้บอกว่าไปไหน
ไม่ได้บอกพิกัดใช่ไหม
ไม่ได้บอกพิกัดว่าไปไหนแต่ว่าที่นี่นั้นบางคนที่เขาเชื่อกันว่า อพยพไปโย ภูเก็ตนั้นเพราะว่ามันมีบางบางตำนานนั้น
อืม
ที่เชื่อว่าพ่อแม่ของมัสสุรีนั่นคือคนที่อพยพมาจากภูเก็ต อ่าซึ่งจริงๆแล้วนั้น ตอนกำเนิดนั้น ถ้าตามที่ไกด์มาเลลาวนั้นเขาเขาไม่ได้ระบุว่ามาจากภูเก็ต
อืม
แต่ทีนี้พอท้ายที่สุดการที่ไปพบทายาทรุ่นที่เจ็ดก็คือน้องเมย์นั้น อ่าเขาก็เลยเชื่อกันว่านั่น มันมีเหตุผลที่ทำให้เชื่อว่า พ่อแม่ของมัสสุรีนั้นเดิมๆเป็นคนที่มาจากภูเก็ตแต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นของ สาย ไกด์ลังกาวีนั้นเขาเขาไม่ได้ระบุครับอันนั้นก็คือข้อแตกต่างกับตำนานที่เล่ากันอยู่ในลังกาวี